ครับ เพื่อนเพื่อนครับก่อนที่จะไปดูงานบันไดที่ทีมงานช่าง watcharin DIY ได้กำลังลงมือทำอยู่นั้นนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมารับชมในแบบแปลนที่ เขียนเอาไว้หรือกำหนดเอาไว้ให้ ได้ทำนะครับครับสำหรับบันไดตัวนี้แล้วก็จะเป็น บันไดไม้นะครับ ซึ่งจะใช้เป็นไม้เนื้อแข็งสำหรับในงานนี้ก็จะเป็น ใช้เป็นไม้เคี่ยมนะครับสำหรับภาคใต้เขาเรียกว่าไม้เคี่ยมนะครับ ซึ่งจะมีเนื้อแข็งมากนะครับครับลักษณะของบันไดก็จะมี บันไดในขาขึ้นนี้นะครับ ก็จะมีเมื่อขึ้นไปได้จำนวน 7 ขั้นก็จะมีชานพักอยู่กึ่งกลางระหว่างความสูงของตัวอาคารชั้น 1 และชั้น 2 นะครับครับหลังจากนั้นก็จะมีไม้เนื้อแข็ง ก็จะทำเป็นแม่บันไดขึ้นต่อไปในชั้น 2 นะครับครับสำหรับลักษณะ วิธีการทำนั้น ผมจะให้เพื่อนๆรับชม ทีมงานช่าง watcharin DIY กำลังลงมือทำกันเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับสำหรับตอนนี้แล้วทีมงาน watcharin DIY ก็ได้ทำการติดตั้งบันไดตัวแรกเป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับต่อไปนี้ทีมงานช่างก็ได้ทำการประกอบ บันไดตัวที่2นะครับ ซึ่งจะขึ้นระหว่างชานพักจนไปถึงชั้นที่2นะครับ ครับสำหรับวิธีการ หาชานพักบันไดระหว่าง ชานพักนั้นนะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่ก็ให้ เพื่อนๆนะครับ วัดระยะ ตั้งแต่พื้นชั้น1นะครับ จนถึงพื้นชั้น2นะครับ แล้วทำการหาร2นะครับ เมื่อหาร2ได้เท่าไหร่แล้วก็แสดงว่าในส่วนนั้นก็จะเป็นส่วนของชานพักบันไดของเรานะครับครับสำหรับชานพักบันไดนั้น ก็จะประกอบไปด้วยไม้คานนะครับ ซึ่งไม้คานนี้ก็จะมี หน้า5หน้า6ก็แล้วแต่ ตามแบบที่กำหนดนะครับ ครับสำหรับที่นี่แล้วก็จะเป็นไม้หน้า5นิ้วนะครับสำหรับหน้า2 5นั้นก็จะทำเป็นคาน2ตัวนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ ครับสำหรับ ไม้คานรัดหัวเสานะครับ ซึ่งจะ รองรับ ชานพักนั้นนะครับ ก็จะเป็นหน้า5ส่วนต่อไปก็จะวางซ้อนทับก็จะเป็นไม้หน้า4นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี ความกว้างหน้า4ก็เท่ากับ10เซนนะครับ ก็ ในลิขสิทธิ์ลองทำการวางทับบนไม้คานดูสิ ครับก็จะมีลักษณะวางทับกันเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไป เมื่อเราได้วางระยะตรงตามตำแหน่งทุกๆตัวแล้ว หลังจากนั้นก็จะใช้ไม้กระดานมีความหนา2นิ้วนะครับ ขออภัยนะครับเพื่อนๆก็จะมีความหนาอยู่ที่2เซนนะครับ ก็จะเป็นไม้กระดานปูทับบนหลังตรงนี้นะครับ ครับ เพื่อนเพื่อนครับสำหรับไม้แม่บันไดนั้นนะครับสำหรับในงานนี้ก็จะเป็น ไม้ หน้า 7 นิ้วนะครับคูณด้วย 2 นิ้วนะครับครับก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับครับในการติดตั้งไม้แม่บันไดนั้นนะครับ ก็จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องให้หลังไม้ที่เราได้ทำการใส่เป็นเส้นตรงเสมอนี้ในตำแหน่งของด้านบนนั้นนะครับ ให้เข้าไปอยู่ในใต้ของพื้นชานพัก ของชั้นบนนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ ครับเพื่อนครับเมื่อแม่บันไดเข้ามาสอดอยู่ใต้แผ่นของกระดานชานพักด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสองตัวนะครับ ส่วนด้านล่างนั้นนะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่ง ของชานพักเช่นกันนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับครับเมื่อเราใช้ไม้กระดานเข้ามาประชิดแล้ว ก็จะมี เส้นที่เราได้หาเอาไว้นะครับสำหรับกระดานปูนี้เราก็จะไม่ปูก่อน ก็จะใช้ในการหาค่า ของแม่บันไดนะครับ ครับต่อไปผมจะให้นายช่างลิขสิทธิ์ทำการสาธิตท่าไปดูนะครับครับท่าเข้าไปดูนะครับครับก็จะได้เส้นเส้นหนึ่งนะครับ เมื่อเราได้เส้นเส้นนี้แล้วในลิขสิทธิ์เราฉากออกนี่ครับ เอาฉากออกเลยฉากออกเลยครับเมื่อฉากออกแล้วก็เราได้ทำการขีดเส้นไว้แบบนี้สำหรับเส้นนี้ ต่อไปเราก็จะต้องหาค่านะครับจากเส้นนี้จนถึงในตำแหน่งของ ไม้แม่บันไดที่อยู่ของใต้กระดานว่ามีความยาวเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการหารเพื่อที่จะทำการใช้ ไม้โครงรับบันไดตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการติดตั้งนะครับครับสำหรับบันไดนั้นแล้วความสูงของลูกตั้งนั้นก็จะไม่เกิน 20 เซนนะครับ ตั้งแต่ 17 เซนจนถึง 20 เซนให้หาค่าเฉลี่ยเอานะครับครับสำหรับบันไดแล้วก็จะเป็นบันไดที่มีลูกนอนในจำนวนขี้นะครับ อาจจะเป็น 3 5 7 9 ขั้นก็ได้นะครับ แต่จะอยู่ในจำนวนของเลขคี่ตลอดนะครับครับสำหรับการหาหรือการคำนวณหา ลูกขั้นบันไดของ ลูกตั้งนั้นนะครับ เมื่อเรารู้ลักษณะตั้งแต่ พื้น จากชานพักนะครับ จนถึง พื้นชั้นบนมีระยะเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ทำการหารนะครับ ถ้าทำการ ปูลูกขั้นบันได 7 ขั้น ก็แสดงว่าเราจะต้องหารด้วย 8 ลูกตั้งนะครับเมื่อเราหาร 8 ลูกตั้งแล้วเราก็จะได้ระยะ จาก ขั้นที่ 1 ถึงขั้นที่ 2 นะครับใน จำนวน 17 เซน 18 เซน 19 เซน หรือ 20 เซน ในระหว่างนี้เราก็สามารถที่จะมาหารให้ลงตัวได้เลยนะครับ ครับเมื่อหารกันเป็นที่ลงตัวแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ จะทำการขีด มาร์กไว้เลยนะครับ ครับสำหรับการยื่นของบันไดนั้นก็ขึ้นอยู่กับไม้กระดานของเรานะครับสำหรับไม้กระดานปูสำหรับที่นี้แล้วก็จะ มีความกว้างอยู่ที่25 เซนนะครับครับฉะนั้นเราก็จะใช้ 25 เซนนี้นะครับในการ หาความ กว้างนะครับ ซึ่งจะ ทำการหารออกมานะครับ เอา 25 เซนหารด้วยความกว้างของการยื่นของบันได เราก็จะได้ระยะของบันได ว่าอยู่ ความทอดของบันไดหรือ slope บันไดเท่าไหร่นะครับเพื่อนครับครับต่อไปทีมงานช่างก็จะได้ปฏิบัติการทำการติดตั้งต่อไปเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนเพื่อนครับสำหรับการหา ลูกรองรับบันไดนะครับ นั้นนะครับเราก็จะคำนึงถึงระยะตั้งแต่ ชานพักบันไดนะครับไหนลิขสิทธิ์ขยับไม้ชานพักบันไดเข้ามาที่กระดานครับ ก็จะเป็นไม้กระดานตัวนี้นะครับ เข้ามาประชิดดูที่ครับ ครับเมื่อเราเข้ามาประชิดแล้วนะครับ เราก็จะ หาระยะตั้งแต่ความสูงของชานพักบันไดนี้ จนถึงระยะของชานพักบันไดชั้น2นะครับ ว่ามีระยะความสูงเท่าไหร่นะครับสำหรับในตำแหน่งนี้แล้วก็จะมีความสูงอยู่ที่ 175 เซนนะครับครับเมื่อเราทำการติดตั้งลูกบันไดในลักษณะของตัวนอน 9 ลูกขั้นบันไดก็เท่ากับ10 ลูกตั้งบันไดนะครับ เมื่อเราได้ทำการหารแล้วก็จะได้เท่ากับ
17 เซนครึ่งครับ
17 เซนครึ่งนะครับครับเมื่อ 17 เซนครึ่งนะครับทีมงาน watcharin DIY ก็ได้ทำการติดตั้งแล้วไหน ใน ช่างติดไล ลองทำการเช็คดูนะครับครับก็จะได้ลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ ไหนไหนดูริมไม้ด้วยนิ้วไปปิด โอเค 17 เซนครึ่งนะครับ ครับเมื่อได้ทำการหารเรียบร้อยแล้ว ทุกๆตัวก็จะมีระยะของ ลูกตั้งเท่ากับ 17 เซนครึ่งนะครับ ทุกๆตัวไปจนถึงชานพักบันไดนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะ แบบนี้แล้ว ต่อไปทีมงานช่างก็ทำการติดตั้งตัวสุดท้ายเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับต่อไปก็เหลือตัวสุดท้ายทีมงานช่าง watcharin DIY ทำการประกอบเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสำหรับ ไม้รองรับลูกกั้นบันไดนั้น ก็จะต้องทำการเจาะรูเพื่อที่จะทำการฝังหัวไว้นะครับ ก็จะมีลักษณะรูฝังหัวสกรูแบบนี้นะครับ ต่อไปทำการยึดไปเลยนะครับ ครับก่อนที่จะทำการยึดนั้นก็จะต้องทำการเจาะนำตะปูก่อนนะครับ เพราะจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ โอเคนะครับให้แน่นไปเลยนะครับ ครับเมื่อใส่สกรูยึดแน่นทุกตัวแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการ วางลูกนอนเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับสำหรับไม้แม่บันไดสำหรับบันไดตัวแรกนั้นนะครับ ก็จะมาขึ้นยึดติดไว้กับ
โอ้ยติดมือ
คานชานพักบันไดนะครับ
มุนติดมือมาเลย
ส่วนปลายของ แม่บันไดนั้นก็จะ ล้วงขึ้นมาเพื่อที่จะทำการยึดให้ติดไว้กับ ไม้ตรงนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ครับก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วทีมงานช่าง watcharin DIY ก็ทำการยึดติดกับไม้ตรงเพื่อที่จะรองรับพื้นเลยนะครับ ครับก็จะทำการให้มีความแข็งแรงสำหรับไม้แม่บันไดที่เราได้ทำการติดตั้งขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็ทำการซอย ไม้ตรงเลยนะครับ ครับ เพื่อนครับเมื่อได้ทำการติดตั้งไม้รองรับ บันได ลูกนอนไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้นายช่างก็จะทำการใช้ ไม้กระดานซึ่งจะทำเป็นไม้ลูกนอนทำการติดตั้งเลยนะครับ ก็จะไปวางไว้ในตำแหน่งของไม้รองรับลูกบันไดนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ครับต่อไปก็จะทำการ ใช้สว่านเจาะนำเพื่อที่จะทำการยึดสกรูเป็นรายการต่อไปนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนครับเมื่อได้ทำการติดไม้รองรับลูกบันไดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้ก็จะทำการ ติด ลูกนอนเลยนะครับ เอาอีกแผ่นขึ้นมารองรับด้านบนด้วยนะครับดูลักษณะนะครับ ครับสำหรับ สองคนคู่โน้นนะครับลิขสิทธิ์นะครับกับ ผู้ช่วยช่างทวัฒน์นะครับ ก็ทำการวางตรงอยู่นะครับ ตอนนี้ครับเพื่อที่จะทำการปูพื้น ชานพักบันไดนะครับ เอาอีกแผ่นมาเราใส่อีกดูอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ครับเพื่อนครับเมื่อได้ทำการวางไม้ดูนะครับ ก็จะมีลักษณะ รูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็หาตำแหน่งของ การติดตั้งเลยนะครับ ครับ เพื่อนเพื่อนครับมาถึงตอนนี้แล้วนะครับทีมงานช่างก็ได้ทำการวางไม้ลูกบันได ตามระยะที่เราได้ทำการหาเอาไว้นะครับ ครับเพื่อนครับสำหรับงานพื้นบันไดนั้นนะครับสำหรับชานพัก ทีมงานช่าง watcharin DIY ก็ได้ทำการปู ลงบนหลังตรงนะครับ ก็จะใช้ทำการเจาะฝาน ไม้เพื่อที่จะให้มี รูลงไปนิดหนึ่งเพื่อที่จะทำการฝังสกรูนะครับครับเมื่อเจาะรูลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วต่อไปก็จะทำการยึดสกรูลงบน ไม้ตรงเลยนะครับ ครับ สำหรับ การปูพื้น ชานพักบันไดนั้นก็จะเว้นช่องว่างไว้อยู่ที่ประมาณ1เซนนะครับเพราะว่าบันไดตัวนี้จะเป็นบันไดกลางแจ้ง ซึ่งจะโดนแดดโดนฝนนะครับ ถ้าเราทำการปูเข้าลิ้นหรือ ปูชิดกันทำให้ไม้เรานั้น ดัดตัวนะครับ หรือบิดงอทำให้ สกรูของเราขาดได้ ฉะนั้นเราก็จะเป็นอย่างยิ่งจะต้องทำการปูให้แผ่นไม้กระดานของเรานี้เว้นช่องห่างเพื่อที่จะให้ ไม้ของเรานั้น ยืดหยุ่นได้นะครับ ครับต่อไปก็จะพาเพื่อนๆไปรับชมในการติดตั้ง ของแผ่น ไม้บันไดนะครับ ต่อไปนายช่างโอ๊ตก็ทำการยึดติดเลยนะครับ ตัวนี้ ครับก็จะเป็นการขวางหัวเช่นเดียวกันนะครับ ครับสำหรับงาน ไม้บันไดนั้นนะครับ ตอนนี้ทีมงาน watcharin DIY ก็ยังเหลือ อีกหนึ่งลูกแล้วนะครับสำหรับลูกนอนนะครับสำหรับการติดตั้ง
ตรงนี้เลยวะ มานี่ตัดเร็วมาอีก เริ่มมาที่แบบนี้ ป้า ยืดเว้นหัวโลกนี้ อะไรกัน ว่าไป นะพูด ป้าหรือว่า
ครับ เพื่อนเพื่อนครับสำหรับงานบันไดไม้นั้นนะครับ ผม watcharin DIY และทีมงานนะครับ ก็สาธิตปฏิบัติให้เพื่อนๆได้รับชมจนเป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับสำหรับ บันไดช่วงแรกนี้ก็จะมีทั้งหมด 7 ขั้นลูกบันไดนะครับ ครับเมื่อเดินขึ้นมาก็จะเจอกับชานพักบันได ซึ่งชานพักบันไดนี้ก็จะได้ทำการปูไม้เว้นระยะห่างของร่องไม้ไว้1 เซนนะครับเพื่อที่จะ ไว้ให้ไม้ของเรานั้นได้ ยืดหยุ่นนะครับ เพราะบันไดตัวนี้เป็นบันไดกลางแจ้งนะครับ ก็จะโดนฝนบ้าง โดนแดดบ้างนะครับ ถ้าเราทำการปูชิดเข้าไปไม้เราก็จะบิดโก่งได้นะครับ ครับมาถึงตอนนี้แล้วก็อาจจะเหลือลูกบันไดลูกสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะต้องทำการยึดสกรูนะครับ ครับสำหรับบันไดตัวด้านบนนี้ก็จะมีจำนวนทั้งหมด 9 ขั้นนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับสำหรับคลิปตอนต่อไปถ้ามีโอกาสก็จะสาธิตปฏิบัติวิธีการติดตั้งราวบันไดให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้แล้วต้องลาจากเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่าน โชคดีมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ